ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ชูวิทย์ เนวินถูกคู่ กลายเป็นปริศนา ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์รับงานใคร หรือเป็นความกระหายส่วนตัว หากนับหนึ่งตั้งแต่วันที่ชูวิทย์ไปทำเนียบรัฐบาล แล้วออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พนันออนไลน์ต้องจับให้หมดทั้งเว็บไซต์เล็กกลางใหญ่ เป็นประกาศสิทธิ์จากข้างใน นั่นคือคำตอบที่ผมได้รับมา ถ้าเริ่มต้นแบบนี้จะบอกว่าชูวิทย์รับงานลุงตู่มาก็ไม่แปลก แต่หากถอยหลังไปก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน ชูวิทย์กวักมือเรียกรังสิมันต์โรมไปเอาหลักฐาน เชื่อมโยงลุงตู่กับหลานชาย มาอภิปรายในสภาวันที่ถล่มรัฐบาล โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ก็ต้องเกาหัวแกรกๆ จึงไม่น่าจะใช่ แต่เมื่อชูวิทย์ออกมาแฉว่ามีคอร์รัปชันรถไฟฟ้าสายสีส้ม เป็นการพุ่งเป้าไปที่พรรคภูมิใจไทย กลับมีบางคนปักใจเชื่อว่า ชูวิทย์รับงานลุงตู่แน่ๆ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น เพราะชูวิทย์ไปหาลุงตู่ที่ทำเนียบรัฐบาล ทำให้รู้สึกพันเป็นงูกินหาง ไม่ใช่หรอกครับ ทั้งหมดเป็นเกมของชูวิทย์ มีจุดประสงค์อะไรต้องตามดูกันต่อไป แต่เท่าที่เห็นเบื้องหน้านี้เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งล้านเปอร์เซ็นต์ การตรวจสอบพรรคภูมิใจไทยของชูวิทย์กลายเป็นประเด็นน่าสนใจในหลายแง่มุม มุมหนึ่งคือการตรวจสอบคอร์รัปชัน อีกมุมคือเกมการเมือง สองมุมนี้แทบจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ใครได้ประโยชน์จากเกมของชูวิทย์ แน่นอนครับ หากเกมนี้เล่นเพื่อผลประโยชน์ของชาติ ประชาชนทุกคนคือผู้ได้รับผลประโยชน์ แต่ถ้าไม่ใช่ ชูวิทย์เองก็เตรียมตัว ต้องยอมรับการตรวจสอบเช่นกัน และมีสัญญาณเตือนชูวิทย์ไปแล้ว จากกรณีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุข ตรวจค้นคาเฟ่กัญชาที่โรงแรมเดวิดบางกอกของชูวิทย์ จึงเกิดคำถามขึ้นเมื่อชูวิทย์โจมตีนโยบายกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทย แล้วทำไมในโรงแรมของตนเองถึงมีคาเฟ่กัญชา ใครจะไปเชื่อก่อนเลือกตั้งจู่ๆมีศึกต้องรบระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับชูวิทย์ แทนที่จะเป็นภูมิใจไทยกับพรรคการเมืองอื่นๆ และศึกนี้ดูจะไม่ธรรมดา เพราะชูวิทย์ประกาศเป็นศัตรูกับพรรคภูมิใจไทยไปเรียบร้อยแล้ว จะถล่มบุรีรัมย์ให้เละ จะเดินหน้าถล่มบุรีรัมย์และล้มอนุทินด้วยคะแนนเสียงในการรณรงค์ไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย เพราะอนุทินสนับสนุนให้มีกัญชาเสรี และวันนี้คุณกับผมเป็นศัตรูกัน ที่อนุทินบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังผมนั้นใครอยู่เบื้องหลังผมล่ะก็บอกมาเลย ส่วนใครอยู่เบื้องหลังอนุทินคือเนวินเพราะอนุทินไม่รู้เรื่องหรอกถึงเรียกว่าครูใหญ่ไง เนวินพูดกับผมที่พญาไทว่า ไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีแล้วอยู่เบื้องหลังคอยกำกับดีกว่า ผมไปบุรีรัมย์แน่นอนและจะถล่มบุรีรัมย์ให้เละ เล่นใหญ่แบบนี้คอการเมืองถึงกับซีดปากลุ้นว่าจะจบแบบไหน ในวันที่ชูวิทย์ไปเหยียบเนวินชิดชอบถึงบุรีรัมย์ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ช่วงที่ผ่านมา ชูวิทย์เก็บแต้มไปเยอะจากการออกมาแฉทุนจีนสีเทาก่อนลามเปิดประเด็นใหม่ไปยังพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาล สุดท้ายโฟกัสที่พรรคภูมิใจไทย ภาพชูวิทย์ขณะนี้จึงดูแข็งแกร่งน่าเชื่อถือ แล้วใครอยากสกัดพรรคภูมิใจไทยที่โพลหลายสำนักทุบโต๊ะตรงกันจะเป็นพรรคอันดับสองในการเลือกตั้งครั้งนี้แน่นอน ลุงตู่ประกาศชัดเจน วันนี้ผมเป็นนายก ผมจำเป็นต้องรักษาความเป็นพรรคร่วมอยู่แล้วเพราะเป็นรัฐบาลร่วมกันมาเกือบสี่ปีแล้ว ในส่วนของพรรคการเมือง ผมก็ได้ให้นโยบายพรรคการเมืองที่ว่าไปแล้วว่าจะไม่ก้าวล่วงใครทั้งสิ้น เราต้องเป็นสุภาพบุรุษและทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกา ผมไม่ไปก้าวล่วงใครไม่ว่าอะไรผมก็เฉยๆของผมเพราะถือว่าเป็นเรื่องการหาเสียงก็ว่ากันไป ลุงตู่ไม่เกี่ยวแล้วเป็นใคร มีคนโฟกัสไปที่ชูวิทย์กับเสหิหิมาลัยผิวพรรณ ที่แนบแน่นสมัยท่องยุทธภพด้วยกัน วันนี้เสหิมาทำงานการเมืองให้ลุงตู่จิ๊กซอตัวนี้จึงถูกจับโยงไปถึงเบื้องหลังของชูวิทย์ อย่างที่ระบุไว้ข้างต้น ชูวิทย์เป็นคนส่งข้อมูลให้รังสิมันถล่มลุงตู่แล้วความสัมพันธ์จะเปลี่ยนเพียงชั่วข้ามคืนได้อย่างไร วันก่อน ชูวิทย์พูดถึงพรรคเพื่อไทยเช่นกันแค่ถากๆวิจารณ์ว่า อุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวหลอกเพราะเพื่อไทยมีแผนตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและยกเก้าอี้นายกให้คนอื่น แบบนี้ก็น่าโกรธครับ หาเสียงแทบตายสุดท้ายเก้าอี้นายกไปอยู่กับพรรคอื่นซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอันดับสอง เมื่อเทียบกับเนื้อหาที่ชูวิทย์ใช้โจมตีรวมไทยสร้างชาติและภูมิใจไทยแล้วการพูดถึงอุ๊งอิ๊งถือว่าแค่หยอกเล่นมากกว่า ยังต้องไขปริศนาต่อครับว่าชูวิทย์เป็นโรนินหรือนินจาหรือข้ารับใช้ใครกันแน่ เมื่อชูวิทย์ถลำลึกจะด้วยตั้งใจหรืออารมณ์ชั่ววูบก็ตามที การเปิดศึกกับเนวินชิดชอบก็น่าจะเป็นมวยถูกคู่ที่คนดูรอลุ้นกันไม่ยอมกระพริบตา อยู่ที่เนวินจะลงมาเล่นด้วยหรือเปล่าถ้ามา ก็มันยกร่อง ทั้งคู่เป็นมวยสไตล์ใกล้เคียงกัน ลากไส้ขุดคุยดุเดือด บทเล่นแรงคือฝั่งตรงข้ามเลือดสาด แต่ที่ต่างกันคือเบื้องหลัง วันนี้เบื้องหลังเนวินคือเงาของเนวิน ส่วนเบื้องหลังชูวิทย์ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม ตรรกะง่ายๆครับ เล่นใหญ่แบบนี้ชูวิทย์จะเล่นคนเดียวเพื่อให้ตัวเองเปลืองตัวไปทำไม แค่รอเวลาเฉลยเท่านั้นเอง อีกไม่นาน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ